ทุกคน มาเจอมะเขือพวง แม่ฉันบอกว่าให้มาเก็บมะเขือพวง เดี๋ยวฉันเก็บมะเขือพวงก่อนนะทุกคน ดู ยำ เป็นไงล่ะ เอาไปทำอะไรดี ตำน้ำพริก เดี๋ยวฉันเก็บมะเขือพวงก่อนนะเพื่อนๆ แกดูฉันเก็บมะเขือพวงก่อนนะแก นี่ ดู เก็บมะเขือพวงก่อน ต้นเล็กนิดเดียวเลิศมาก แกดู เก็บแป๊บเดียว <laughs> เก็บแป๊บเดียว ได้เต็มกำมือเลยค่ะ มะเขือพวง เมนูเย็นนี้ตำมะเขือพวงกันนะคะ ได้เฮ้ย เดี๋ยวเราจะตำมะเขือพวงกิน เย็นตึกเฮ้ยนี่ น้ำวัวก็มีแล้วนะคะ น้ำวัวก็มีแล้ว มะเขือพวงฉันก็ได้แล้ว เบาะตรับยองเลยอย่างนี้ เบาะตรับยองนะคะ เบาะตรับยองตำมะเขือ เลิศมาก วันนี้ฉันเดินมาในสวน เดี๋ยวฉันไปหาหมอมาฉีดให้วัวฉันก่อน วัวฉันอะเขาเป็นอะไรไม่รู้ตรงคอพวกแก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันบวมๆ เดี๋ยวฉันไปหาหมอก่อน ฮะ เลิศ มะเขือพวง เมนูเย็นนี้ตำมะเขือพวงจ้า แกดูมะละกอ ต้นเตี้ยเล็กนิดเดียว ดู ดูวัว นะคะ สบายสบาย ชีวิตวัว นะคะ ไม่ต้องทำมาหาอะไร มีคนสับ มีคนเอาหญ้าให้กิน มีคนเอาฟางให้กิน มีคนแบบสับต้นกล้วยให้กิน สบายใจเฉิบนะคะทุกคน สบายมากเลย